ลุงดำพาเพลินพาตะลุย
ควายงามจัง ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เฉินครับ
ฮะ
เฉินครับ
ชื่ออะไรนะ
เฉินเฉินเฉิน
เฉินเฉิน
เฉินครับผม
กี่ปีแล้วครับ
2 ปี 5 เดือนครับ
2 ปี 5 เดือนน้ำเชื้อยังไม่มี รีดยัง
เฮ้ย2 ปี 9 เดือนแล้วครับตอนนี้2 ปี
เหรอ
9 เดือน
2 ปี 9 เดือน รีดยังฮะรีดยัง
ฮะ
รีดยัง
ยังครับยังครับ
อ๋อตัวนั้นแหละครับ
ตอนนั้นบิ๊กเคครับ
บิ๊กเคบิ๊กเคกี่ปีแล้วครับ3 ปีสูงเท่าไหร่ฮะบิ๊กเคสูงเท่าไหร่ฮะ168โอ้ยสูงมากเลย รีดน้ำเชื้อแล้วรีดแล้ว หลอดเท่าไหร่
ชุดละ5,000ครับ
ชุดละ5,000กี่หลอด
ห้า
5 หลอด ตัวนี้ยังไม่รีด
ยังครับ
ยังไม่รีด กี่เดือนครับ อายุ
2 ปี 5 เดือนครับ
2 ปี 5 เดือนโอ้ ตัวนี้ชื่ออะไรพี่
นี่ฮาเล่ครับเฮีย
ชื่ออะไรฮะ
ฮาเล่ครับ
ฮาเล่จากไหนครับเนี่ย
คอกควายฮาเล่ชลบุรีครับ
ชลบุรี
ครับ
อ๋อชลบุรีอยู่ตรงไหนแถวไหนพัทยา
หนองใหญ่ครับ
อ๋อหนองใหญ่เอ้าหนองใหญ่รู้จักเฮียฤทธิ์ป่ะเฮียฤทธิ์ทำควายอยู่นะ
ครับ
เฮียฤทธิ์อยู่ยุบใน
ครับครับรู้จัก
รู้จักไหมเขามาไหมวันนี้
รู้จักครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เหรอ
ผมยังไม่ได้เดินไปไหนเลยครับเฮีย
อะไรกี่ปีครับ
ครับ อันนี้ตอนนี้3 ปีกว่าแล้วครับเฮีย
3 ปีมีน้ำเชื้อยัง
มีแล้วครับเฮีย
เหรอ
ครับ
หลอดเท่าไหร่
อันนี้เปิดผสมอยู่น่าจะ 3,000ครับเฮีย
เหรอ
ครับ
โอเค โอ้ใหญ่สูงเท่าไหร่เนี่ยสูงเท่าไหร่
สูงตอนนี้160
โอ้ย สูงแล้วนะสูงแล้วนะ
ครับ
สูงแล้วนะ
เอ้ยไม่ถึงครับเฮีย150
เนี่ย
57ครับ
ใช่ใช่ใช่สูงแล้วสูงแล้ว
ครับ
ชื่อ
ชื่อฮาเล่ครับ
ฮาเล่จากหนองใหญ่
หนองใหญ่ครับ
หนองใหญ ญ่
ครับ
ตัวนี้เผือก
ครับ
ชื่ออะไรนะ
เจ้า BM ครับ
BM
เป็นลูกของเบิ้มพันล้านกับแม่ดอกคูณครับ
เบิ้มพันล้านเป็นลูกของเบิ้มพันล้านแม่ดอกคูณ
ครับ
ตอนนี้เป็นสายเผือกเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงตอนนี้150 54 55ได้ครับ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องน้ำเชื้อยัง
น้ำเชื้อยังไม่ได้ดีครับพี่
ครับ รอลุ้นเนาะ
เพราะว่าตอนนี้ได้2 ปีประมาณ5 เดือนครับพี่เพิ่งถ่ายฟันคู่แรกไปครับ
ครับ อ๋อ ยังรออยู่
ครับ
จากค่ายหนองใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ายอะไรนะ
คอกควายฮาเล่ครับพี่
คอกควายฮาเล่หนองใหญ่นะฮะ
ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรฮะ
โชคมังกรครับ
โชค
โชคมังกรครับ
โชคมังกร
ครับ
จากไหนครับผม
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นาคูเนาะอำเภอนาคู
ถ่ายวิดีโอไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ถ่ายวิดีโอไหม
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้มันสวัสดี
ฮะ
เดี๋ยวผมจะให้มันสวัสดี
เออเหรอ ได้ด้วย
เดี๋ยวถอยถอยไป
เออ สุดยอดครับ โอ้ย
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็วเร็วสวัสดีครับเร็ว
เนี่ยควายแสนรู้นะนี่ โอ้คุกเข่าสวัสดีได้ด้วยฮะ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ยโอ้สุดยอดสุดยอด กี่ปีครับ ตัวนี้กี่ปีแล้วฮะ
3 ปีครึ่งครับ
3 ปีครึ่ง น้ำเชื้อ
ตอนนี้น้ำเชื้อยังไม่มีครับ
อ๋อยังไม่ได้รีด
ครับ
ผสมจริงหรือไง
ผสมจริงครับ
เหลือเท่าไหร่
ผสมจริงอยู่ที่ 3,000 ครับ
3,000เฮ้ยไม่แพงนี่ถูกนี่
ครับ
นะ
ผมเพิ่งไปออกรายการซูเปอร์เทนมา
ฮะเหรอ
ออกรายการซูเปอร์เทน
อ๋อเนี่ยใช่ไหม
ครับ แล้วก็เพิ่งไปเข้าเฝ้าจุฬาภรณ์มาครับ
อ๋อ
ที่อุดร
ครับ โอ้ นี่ครับน้องโอ้สุดยอด 3 ปีนะ สูงเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้สูง163ครับ
163โอ้สูงนะ สูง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 โอ้รอรอตัวนี้สวยหวัดดีด้วย โอ้โห สุดยอด แสนรู้แสนรู้ตัวนี้
3 ปีครึ่งครับ
นะครับตัวนี้นะฮะผ่านซุปเปอร์เทนมาแล้วนะครับผม นี่แหละครับนะผ่านซุปเปอร์เทนการันตีเลยครับผม โอ้โหครับผมนะผ่านรายการออกรายการซุปเปอร์เทนมาแล้วนะครับผมนะฮะนี่จากอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โชคมังกรครับ วันนี้โอ้โหมาวันนี้หวังคว้าแชมป์เลยฮะมีแต่ควายดังนะฮะวันนี้ โชคมังกรครับเนี่ยออกซุปเปอร์เทนมาแล้วนะครับควายแสนรู้เมื่อกี้สวัสดีโชว์เลยนะครับผม โอ้สุดยอดฮะ ไผ่ทอง ไผ่ทองจูเนียร์ พักผ่อน พักผ่อน ตอนนี้ช่วงกำลังพักผ่อน กี่ปีแล้วครับตัวนี้
3 ปี 7 เดือนครับ
3 ปี 7 เดือน
ครับ
สูงเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 162 ครับ
โอ้ สูงนะ 162 ชื่อสงกรานต์นี่เนาะ
เทพบุตรสงกรานต์
เทพบุตรสงกรานต์ มีน้ำเชื้อแล้ว
ยัง ยัง
ยังไม่รีด
ครับ
โอ้ ตอนนี้ทับจริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้
ทับจริงอย่างเดียวครับ
จากไหนครับนี่
บรบือมหาสารคาม
มหาสารคาม
ครับ
ผสมจริงใช่ไหม
อะไรครับ
ผสมจริงอยู่ป่ะ
แม่น
เออ ส่งลูกดี
มีผลงานนะครับ
มีผลงาน
ผลงานดีเลยครับ
ครับ งามแน่นอน รอกำลังพักผ่อนนะครับ ตัวนี้จะปีครับ
2 ปี 4 เดือนครับ
2 ปี 4 เดือน